น้องนาย เคียงฟ้าสี่พี่น้องดาราช่อง
เฮ้ยถ่ายรูปดิ พี่ถ่ายรูป
4050ครับ
สวัสดีครับ
คืนนี้เจ้าภาพได้กำไรครับมหาจำรูนคณะเดียวได้ชาญชัยบัญชาได้พลังงานมหาลาภได้ เคียงฟ้าสี่พี่น้องมาด้วยครับ
โอ้ยใจจะละลายเลยเห็นหน้าพี่ขอบคุณครับผมสำหรับเจ้าของรางวัลนะครับผม
ยากครับ ถ้าทหาร ทั้งสี่คณะอย่างนี้ตก200,000นะครับ เฉพาะ เคียงฟ้าสี่พี่น้องนี่ก็ น้องนายคนนี้นะครับ รักจำรูนเหมือนพ่อครับ แต่ว่าเขาก็มีคณะนะครับผมเปิดโอกาสเสมอครับ งานนี้ ผมต้องไปเขียนป้ายไว้ว่าคืนนี้จำรูนมาแสดง ของงานจักรแลน ก็ แบบว่ามีชื่อหมดครับพายงามก็มีคณะอยู่ น้องนายเคียงฟ้าก็มีคณะอยู่ท่านหาคณะใดได้ทางนั้นเลยครับ ผมเปิดโอกาสให้ทุกคณะ ช่วยสนับสนุนลิเกของภาคกลาง ให้มีโอกาสได้หากินกันไปบ้างนะครับท่านผู้ชมครับ ปีนี้เป็นปีที่ลิเกตกอับที่สุดงานน้อยเป็นอย่างเป็นประวัติการ ถ้าท่านจะหาน้องนายก็ได้พายงามก็ได้ชาญชัยบัญชาก็ได้เช่นเดียวกันจำรุนคุณปอก็ได้เช่นเดียวกันครับ นี่มาจากจังหวัดเพชรบุรีนะครับตีโดดมาเลยครับมาจากจังหวัดเพชรบุรีครับ เพื่อเป็นเกียรติให้กับ พี่สำเภา สุวรักษ์สอน
หนุ่มเพชรบุรี มาฝากรัก กราบคุณ พี่จัก กะเลน พี่จักกะแหลงเขาลือกันว่าใจดีเมื่อกี้พบหน้าไปใจแทบละลายเลย หนุ่มเพชรบุรี มาฝากรัก กราบคุณ พี่จัก กะเลน พระเอกเคียงฟ้า หันมาไหว้แฟน น้ำใจ ไม่ขาดแคลนสุขี พี่จักกะแลน ไม่รีรอ ดีจัดงานให้คุณพ่อ สำเภา ขอให้มีสุขศักดิ์ศรีคลายเศร้า ความทุกข์ผ่านเพลา นะพี่ มานั่งอนาถ อากาศหนาวเคียงฟ้า ก็เฝ้า แต่ฝัน ต้องการคนใจดี ที่มีทุกด้าน ฟังผมจำนั้น ทางนี้ เคียงฟ้า ขอ วอน ยอบอนไหว มากอดน้องนาย สักที อากาศมันหนาว ต้องการคนมากอดเคียงฟ้าให้หายหนาว ขอบคุณทางคณะเจ้าภาพนะครับผม ที่ได้จัดหาคุณพ่อจำรูญศิษย์คุณปอมาทำการแสดงในคืนนี้นะครับผมหากความดียังมีอยู่บ้างขอมอบให้แด่ ทางคณะเจ้าภาพทุกท่านนะครับผม ว่าคนเราเกิดมา มันเลือกเกิดกันไม่ได้ มาแล้วคนกอดเคียงฟ้า ขอบคุณแม่แดงนะครับผมที่ใจดีอ่ะ เสียวเหลือเกินตรงนี้ ขอบคุณนะครับผม ขอบคุณแม่แดงที่มาจากอ่างทองนะครับผมแล้วก็พี่สาวที่ใจดีนะครับผม มีรางวัลน้ำใจให้กับน้องนายเคียงฟ้า ขอบคุณคณะเจ้าภาพนะครับผมที่มีรางวัลน้ำใจมาให้นะครับผม อย่าเพิ่งลุกหนีกันไปไหนนะครับผมรับรองว่าผลงานการแสดงของพ่อจำรูญคืนนี้จะไม่สร้างความผิดและพลาดหวังอย่างแน่นอนครับผม ชีวิตของข้าอีดินเกิดมา ต่ำต้อยด้อยศักดิ์เป็นยิ่งนัก มีพ่อท่านขุนเดช และแม่ลำดวน พร้อมกระทั่งพี่สาว ที่ชื่อว่าพี่ดาว ครอบครัวคนอื่นเขามีพร้อมกระทั่งพ่อ กระทั่งแม่ เขาอยู่กันอย่างมีความสุข แต่ชีวิตของข้าไอดินเกิดมา หาความสุขใส่ตัวไม่ได้ ข้าวสักมื้อ เวลาข้าจะรับประทานเข้าไป ก็ไม่ต่างเช่นหมูเช่นหมา เป็นลูกแม่แม่ลำดวนขอบคุณคุณแม่
แม่กับลูกพบกันถึงกับหลั่งน้ำตา ลำดวนรู้ได้ดีว่า ชะตาชีวิตเจ้าดินอยู่ฐานะอะไร
แม่ลำไม้ แม่ลำดวน
บ่นอะไรอยู่นะลูก
แม่นั่ง หน้านวลชะไหน ไอ้ดินหิวข้าว เป็นใคร ไม่รู้บ้างไหม แล้วนี่ ขอเศษข้าวที่เหลือกิน ให้ทานไอ้ดิน ก็ยังดี
แม่ เตรียมทั้งข้าว และกับ ใส่สำรับ ไว้ให้ คุณเดชมาเห็น หาเรื่องใส่ มันเททิ้งไป เมื่อตะกี้
น้ำนมของแม่มีสองเต้า ดังมีความเศร้า ประสม เด็กที่ไม่ได้โต ด้วยน้ำนม และส่วนประสมธาตุทั้งสี่ ดินไม่ได้โต จากนมแม่ อย่างดีก็แค่ นมผง ที่เขาใส่ขวดน้ำร้อนชงเพราะนมผง เขามี ชีวิตไอ้ดิน คนเศร้า ต้องดื่มน้ำข้าวเดินมา พอพ่อคุณเดชไม่เมตตา ไม่ควรจะมา ข่มขี หากไม่เมตตา ควรฆ่าให้ตาย ไม่น่า โอ้ไม้ ไล่ตี
ด้วยความน้อยใจของเจ้าดิน เป็นเพราะอะไรพ่อถึงไม่รัก ดำดวนน้ำท่วมปากจะพูดอะไรก็พูดไม่ได้
แม่ร้องไห้ทำไม แม่ร้องไห้ รู้ไหม มันเปรียบเสมือนมีมีดมากรีดปาดจิตใจของคนเป็นลูก แม่จ๋า ทุกสิ่งทุกอย่างที่แม่ และพ่อคุณเดชต้องการ ดินทำให้ได้ทุกอย่าง ขอเพียงแต่พ่อคุณเดช และแม่ลำดวน มีสายใยแห่งความรัก
ดินต้อง เสียใจ
ที่บิดามารดาผู้ให้กำเนิดมีต่อโลก
ก็ดีครับ
ดินที่หลังแม่อย่าร้องไห้อีกนะ
ดินคือดวงใจของแม่นะลูกนะ คำพูดของลูก มันทำให้แม่ลำดวนคนนี้ใจจะขาด แต่แม่เคยบอกไว้แล้วนะลูกนะ ว่าลูกต้องอดทน ดูอย่างแม่ลำดวนคนนี้ ยังต้องอดทนเลยนะลูกนะ หิวข้าวหรือเปล่า
หิวจ้ะแม่
แม่ลองไปดูที่หลังครัว
ลำดวนมีข้าวมา
มันยังพอมีข้าวเหลืออยู่บ้างเป็นข้าวก้นหม้อ
แต่ไม่มีกับไม่มีแกง
ไม่มีกับ แม่เอาน้ำปลาคลุกมาให้กินได้ไหมลูก
มีแต่ ข้าวเปล่ากับน้ำเปล่าใส่มา
ได้จ้ะแม่
กินซะ เดี๋ยวคุณเดชมาเห็นข้าวมันจะเททิ้งอีก แม่ไปเอาน้ำให้นะลูกนะ
จ้ะแม่
รอแม่แป๊บเดียวนะลูกนะ
รีบเอาข้าวให้ลูกให้รีบกินแล้วรีบลงไปเถอะเพราะว่าถ้าขืนอยู่เดี๋ยวคุณเดชมาเห็นจะลำบาก
ดูสิแม่ เวลาที่ฉันไอ้ดินจะกินข้าว
ไอ้มาร้าย ไอ้ลูกขุนเดช
ยังต้องคลุกไปด้วยน้ำตา
ท่านครับท่านนั้นเองมาเห็นจะกินข้าว
เลย
ดินบอกพี่น้องมันกินข้าวด้วยกันครับแต่ไม่มีกับไม่มีแกง
ด้วยความหิว จะกินข้าวเอ่ยกิน ข้าวดีทันใด ชีวิตให้ดิน อย่างไร ใครจะช่วย
ท่านผู้ชม ทันใดเองมันแย่งจาน
ไอ้ดิน อย่าเพิ่งแดก
ช่วยเลย
กำลังจะกิน น้องนายเคียงฟ้าวันที่ 31นี้ที่วัดสตือครับคณะน้องนายเคียงฟ้านะครับ
มึงแดกไปหรือเปล่า มาเจอพระเอกไวไฟ นี่น้องนายเคียงฟ้า นี่มึงรู้ไหมเตอร์มังตาโกอินเตอร์ น้องอย่าทำซ่า เอาตังค์ก่อน
ขอบคุณครับครับ
ขอบคุณครับ
ขนาดมันรังแกหนู
ขนาดรังแกยังได้ตังค์เลยนะ
ยังห้าอีกเหรอ
อย่านะ น้องนายมาจากไหนฉันยังรังแกได้ พวกแกอยู่ใกล้อ่างทองเลยทำไมฉันจะรังแกไม่ได้ เจอพระเอกไวไฟนี่น้องนายเคียงฟ้า เจอพี่เติร์กมังตาโกอินเตอร์ น้องอย่าทำซ่า อย่าบ้าอย่าเซอ นี่ถ้ มเรินเร่อรังรัง เอ็งจะเด่นจะดังพี่ก็หวังวัดดวงใครจะรุ่งใครจะรวงอยากจะรอง พี่จะไม่ปานีถึงเป็นพี่เป็นน้องและเกิดความขุ่นข้องข้างข้างพี่เกิดความขุ่นข้องข้างข้าง นี่หน้าด้านด้าน วันเบาๆจะคอเตะ ปลายเท้าสวนทาง
ไอ้ด้านด้านวันเบาต้องเตะปลายเท้าสวนทาง แล้วเจ้าดินจะตอบว่ายังไง ไอ้ด้านด้านวันเราต้องเตะสวนทางปลายเท้าสวนทาง
มีอะไรไหม
วันที่31พฤษภาคมนี้นะครับ น้องนายเกียงฟ้าแสดงที่วัดสตือ
โดนเตะหน้าตั้ง โบ มังตรา คิดจะเล่นเคียงฟ้า คิดจะไฟ
ลองดู
เล่นกับใครไม่เล่น โดนเตะหน้าตั้งบอกมังตรา คิดจะสู้ เคียงฟ้า คิดจะไฟ นี่นักเลงเพชรบุรี นี่ก็ร้าย ขอเตือนเอาไว้ อย่าหวัง ไม่ขอเป็นมิตร คิดสมาน รับหมัดจากคนเมืองน้ำตาลสักตัง
ต่อยสวนจังหวะต่อย พ่อไม่เห็นพอดีก็เลยหาว่าลูกเลี้ยง
พ่อ พ่อ พ่อ
ทารุณลูกตัว
พ่อแกมาพอดีแล้วพ่อ พ่อ
ทำไมลูก
แกมาทันพอดีกันเนี่ย
เออกูเห็นแก่ตา
เห็นไหม
เห็นแล้วมันต่อยมึงอะ
เห็นไหม ไอ้ดินเนี่ยไอ้ดินเนี่ย
เออเห็น
คนดูก็เห็นเนี่ย ข้าวมันจะแดกเนี่ยข้าวมันจะแดกเอามาให้มันแดกดีๆไม่แดกจะ
เออ มึงทำน้องทำไม
ข้าวแดกเนี่ย
โอ้ยพ่อ
ทำน้องทำไม ทำน้องกูเห็นกูเห็น
พ่อ โอ้ย พ่อ
จัดการจัดการ
อย่าตีดิเลยพ่อ
ทำไม
อะไรแม่
ฉัน กลัวแล้ว
มันแจ้งไอ้เด่น
ทำไมคุณถึงต้องเคี่ยนตีดินมันขนาดนี้
ก็มันทะเลาะเบาะแว้งมันทำน้อง
คุณเดช
ทำไม
พี่น้องทะเลาะกันมันก็เป็นเรื่องธรรมดา
เฮ้ยมันโตแล้ว
ฉันขอร้องละ
ขอแล้วหน่อย
นึกว่าเห็นแก่ฉันลำดวน
ทำไม
ดินไม่สบายคุณอย่าเคี่ยนตีมันอีกเลยนะคะ
โอ้นี่ดินไม่สบายเหรอ ดินไม่สบายมันไม่บอกพ่อ
ฉันขอร้องแล้วคุณเดช
หนูไม่สบายเหรอลูก กินยาหรือยังลูก
ยังไม่ได้กินเลยครับพ่อ
โอ้นี่ยาพ่อจะให้ยากินพ่อจะให้ยากินชนิด
ยากาตีน
นี่
อซ้อเหรอ
ยาของพ่อนี่
ให้ยากาตีนกินด้วย
สู้เหรอเนี่ยสู้เหรอ
พ่อ
ดินทนไม่ได้
มึงสู้
ดินทนไม่ได้
ดินเกิดมาเป็นลูกไม่มีสิทธิ์ที่จะทำร้ายหรือทำลายผู้เป็นบิดา
แล้วมึงจับมือกูมึงสู้กู
แต่พ่อ ทุกวันที่ดินเกิดมาไร้ซึ่งความสุข
เออ
พ่อเคี่ยนพ่อตีดินต่างๆนานา
แล้วทำไม
พ่อตีแต่พ่อ พ่ออย่าตีดินอีกเลย ถ้าพ่อจะตีดิน พ่อเจ็บมือเสียเปล่าๆดิน พ่อฆ่าดินเลย
อย่าตีด้วยไม้เลยฆ่าเลยดิ
พ่อฆ่าดินเลย
มึงท้ากูเหรอ
พ่อฆ่าดินให้ตายเลย
ได้
ฆ่าให้ฆ่า
เลยพ่อ มึงท้ากูเหรอ
ฆ่า ให้ฆ่าเหรอก็กูเกลียดมึงอยากจะฆ่าอยู่แล้ว
ท้ากูให้ฆ่า
เพราะดินท้าให้ฆ่าเท่านั้น เล็บ
ขอโทษ
มีดไล่ฟัน
มึงท้ากูเหรอ
ผม ท้าให้ฆ่า
กูจะฆ่ามึง
ก็กูเกลียดกูไม่อยากให้มึงอยู่อยู่แล้ว
ฆ่ามันเลย
มึงท้าใครไม่ท้าแล้วท้าคนอย่างกู
ต้องยก
เอ๊ะ